วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไปเห็นบทความของ The Standard นะครับ เงินเฟ้อพ่นพิษ คนไทย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแย่ลง เร่งรัดเข็มขัดลดสินค้าฟุ่มเฟือย แถมหมดเวลาภักดี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปลี่ยนใจหากเจอสินค้าดีและถูกกว่า คำว่าภักดีนี่คือ แบรนด์ loyalty นะครับ แบรนด์ loyalty ก็คือความจงรักภักดีต่อแบรนด์ หรือว่าความ เอ่อ เชื่อมั่นและยึดติดกับยี่ห้อของสินค้าประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับ บทความบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจที่ผันผวนนั้นไม่ใช่แค่ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง แต่มันกำลังสั่นสะเทือนชีวิตของผู้บริโภคชาวไทยอย่างแท้จริง จากรายงานของ Thai Shopper Trend สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ เอ็น ไอ คิว เผยให้เห็นภาพชัดเจนว่าค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะค่าสาธารณูปโภคและอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้ากำลังบีบให้ผู้บริโภคต้องคิดหนัก และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจับจ่ายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ใช่เรื่องจริงที่จะบอกว่าสถานการณ์ทางการเงินของผู้บริโภคจำนวนมากกำลังสั่นคลอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้บริโภคมากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าฐานะทางการเงินของพวกเขาแย่ลงกว่าปีก่อนหน้านี้ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกหย่อมย่าทำให้หลายคนต้องรัดเข็มขัด และคิดทบทวนการใช้จ่ายอย่างจริงจัง จุดนี้เองทำให้ผู้บริโภคยุคใหม่ไม่ได้มองหาแค่สินค้าที่ถูกใจ แต่ต้องเป็นสินค้าที่จำเป็นและคุ้มค่าด้วย หลายคนหันมาลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นรวมถึงสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ นอกจากนี้การซื้อสินค้าจำนวนน้อยลงและรอจังหวะลดราคาหรือโปรโมชั่นก็กลายเป็นกลยุทธ์ยอดฮิตที่ช่วยเซฟเงินในกระเป๋าได้อย่างมาก ถึงขนาดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้ามากกว่าราคา โดยเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี จากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถึงแม้จะต้องประหยัดแต่ผู้บริโภคก็ไม่ได้ลดมาตรฐานเรื่องคุณภาพลงเลย ในทางกลับกัน พวกเขากลับให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้ามากขึ้นกว่าเดิม และพร้อมที่จะจ่ายแพงขึ้นถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแลกกับความสะดวกสบายและสินค้าคุณภาพเยี่ยม เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่น่าสนใจก็คือผู้บริโภคยังเปิดใจให้กับสินค้าและแบรนด์ใหม่ๆมากขึ้น โดยมีถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยินดีลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง หากสามารถตอบโจทย์ด้านราคาและคุณภาพได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผู้บริโภคส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค ประเภท ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ที่เคยมีกำลังสั่นคลอนโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมีเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคที่ยังภักดีต่อแบรนด์เดิม ซึ่งก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ผู้บริโภคพร้อมที่จะเปลี่ยนใจหากเจอสินค้าที่ดีและคุ้มค่ากว่า ดังนั้นธุรกิจต้องปรับตัวให้ทัน หันมาเน้นคุณภาพและความคุ้มค่า ความคุ้มค่าของสินค้า จัดโปรโมชั่นลดราคาและข้อเสนอพิเศษ รวมถึงเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ให้ได้มากที่สุด โดยอย่าลืมว่าสินค้าที่ผู้บริโภคชาวไทยให้ความสำคัญเป็นพิเศษในร้านค้า ได้แก่แชมพูและครีมนวดผม ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่ม และอาหารจำพวกข้าว แป้ง พาสต้า น้ำมันปรุงอาหาร และเครื่องปรุงรสต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณบทความดีๆของ The Standard Wealth นะครับ